เออเอาสิ
เอาเร็ว
เอาสิเอา
เขาก็เพิ่ง format วอลกันเมื่อวานนี้เอง
เอาฝั่งอนาล็อกว่าไงครับฝั่งดิจิตอลตอนนี้มานั่งแล้ว
เออ
ครับ ก็อันนี้อัดแล้วเหรอ
อ่านแล้ว
อ่า
คุณไม่หลอกผมแน่นะคราวที่แล้วบอกเดี๋ยวอัดตรงนี้ไอตอน เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามคุณนนท์ว่า สตรีมมิ่งเนี่ยทำเป็นแผ่นออกมาได้ไหม
อ๋อก็ทำได้ครับผมเพราะว่าข้อมูลแผ่นเสียงที่ทำทุกวันนี้หลายแผ่นก็เอาข้อมูล stream หรือข้อมูลดิจิตอลไปทำ
อ๋อจะเอาข้อมูลดิจิตอลถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เทป reel
อ่าฮะใช่ครับ
แต่ตอนนี้อาจจะพึ่งพาดิจิตอลอ่ะนะ
ก็อาจจะเป็นเทป reel อยู่แต่ว่าเอาเทป reel ไปอัดเป็น DSD 256อะไรแบบนี้แล้วก็ไปบันทึกเป็นแผ่นเสียงอีกทีตามกระบวนการของเขาเพราะยุคนี้จะหาคนที่บันทึกอนาล็อกล้วนๆเลยเนี่ยก็ยากทั้งเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือคนเชี่ยวชาญที่ทุกวันนี้ก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พอแล้ว เอาเท่านี้แหละ
แล้วแบบไหนดีกว่ากันนะอนาล็อกกับดิจิตอล
มันก็ดีกันคนละแบบ
มึงจะ มึงจะหาเรื่องทำไมเนี่ย
ไม่ได้หาเรื่อง
ไม่ใช่ ใครให้ margin สูงสุดคนนั้นดี ดี ดีที่สุด
โอ้โห
ถูกไหมใครให้อนาล็อกหรือดิจิตอลใครให้ margin สูงสุดคนนั้นดีที่สุด
ให้ margin เท่ากัน
ก็ดูว่าใครใจสปอร์ตมากกว่ากันก็คนนั้นดีสุดอีก
ใจสปอร์ตเหมือนกัน
พอเถอะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ถ้าจะพูดถึงตัวเลขนะ อนาล็อกไม่มีอะไรเรื่องจะไม่มีอะไรที่จะคุยนะ
อือหือ
ตัวเลขเลย
สเปคไง
อ๋อ
อนาล็อกไม่มีอะไรที่จะไป
ถ้าเอาสเปคจริงๆผมพอมีให้อนาล็อกได้นะ
นั่น
นั่น
อืม
มาแล้ว
เอ๊ะทำไมผมต้องมาเชียร์อนาล็อกด้วยเนี่ยจริงๆก็อยากเชียร์นะผมชอบเสียงอนาล็อกแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เออ อ่ะแล้วคุณทำดิจิตอลทำไม
ก็ทำเพราะอยากฟังเสียงที่ชอบแต่ว่าไอ้เพลงที่ผมชอบฟังมันไม่มีแผ่นเสียงให้ผมทำยังไงอะ
อืม
เออ
เจโจ้ว่าไง
อ๋อจะบอกว่าทำไมพี่นนท์ไม่ทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงใช่ไหม
อืม
ผมไม่มีตัวเลขไงผมไม่มีตัวเลข
เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีเยอะแยะคุณนนท์ก็บอกแล้วของเขายังไม่ทำ DAC เลย DAC ดีๆมีเยอะแยะ
อือฮึ
เออ
เครื่องเล่นแผ่นเสียงดีๆก็มีเยอะแยะอยู่แล้ว
อืม
ซื้อได้ผมซื้อหมดแหละเหลือแต่เครื่องเล่นไฟล์เนี่ยยังหาที่ถูกใจไม่เจอเลยต้องทำเอง
โอเคฮะ งั้นก็ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ